มาดูเรื่องของการอารักขาขบวนเสด็จกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีฮะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็พูดถึงนะฮะเมื่อวันก่อนที่เรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเข้ามาหารือนะฮะเกี่ยวกับการ รับอารักขาขบวนเสด็จนะฮะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ได้กำชับไปยังสำนักข่าวกรองให้ดูแลเรื่องนี้ให้ดีเป็นพิเศษ ไม่อยากให้เกิดการปะทะขึ้น อยากให้ประเทศอยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคี หากมีความเห็นต่างควรใช้เวทีที่เหมาะสมในการหารือ ไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาหรือเวทีวิชาการนะครับ เช่นเดียวกับที่มีหลายฝ่ายรวมถึงกองทัพออกมาแสดงพลัง เพื่อปกป้องสถาบันก็บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทำกันมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว เพื่อแสดงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยืนยันฮะเรื่องนี้จะมีการดำเนินคดีขอให้เป็นไปตามกฎหมาย ไม่ได้มีการกลั่นแกล้ง และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แต่ขอวิงวอนครับเรื่องของการใช้ความรุนแรงบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและยืนยันว่ารัฐบาลไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง และทุกสถาบันไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือตำรวจ ก็อยากจะเห็นความสมัครสมานสามัคคี ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง เป็นเรื่องของฝ่ายรักษาความปลอดภัยและฝ่ายความมั่นคงที่ต้องดูแล เน้นย้ำกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าต้องระมัดระวังในการดำเนินการไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ท่านบอกกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำเลยครับ คือความปลอดภัยของราชวงศ์ครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนที่พรรคก้าวไกลอ่ะมองบอกว่า เป็นเรื่องของการอมองเรื่องนี้ความคิดเห็นทางการเมืองนะครับ บอกว่าเป็นทางการเมือง ควรที่จะรับการนิรโทษกรรม คือไม่ได้มองว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่งสองแต่เป็นความคิดเห็นทางการเมือง และควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรม ท่านนายกบอกว่าไม่ได้มองไกลขนาดนั้น แต่มองว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายรักษาความปลอดภัยที่ต้องดูแลบุคคลสำคัญของประเทศให้ดีที่สุด ไม่ให้มีการคุกคามหรือใช้กำลัง และไม่ให้เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องของการเมืองด้วย เพราะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เรายอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องฮะ